จริงๆ รอบนี้เนี่ย แบงค์ new high นะครับ KBank SCB
อืมอืมอืม
นะครับเราเห็น new high ในรอบเกือบ สอง ปีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าตลาดรอบนี้เนี่ยมีการถอยลงมาจริงเนี่ยกลุ่มแบงค์ผมว่ามันจะเป็นตัวที่จะนำตลาดในรอบถัดไป
ครับ อืม
นะครับเท่านั้นไม่พอ อย่างที่พี่หมูบอกครับปูนใหญ่ เทรนใหญ่เนี่ยมันก็ยังเป็นขาขึ้นนะครับแม้ว่ามันจะลงมาเกือบเกือบหลุด สองร้อย ลงไปเนี่ยแต่พอตีกลับขึ้นมาเนี่ยในภาพใหญ่มันก็เป็นขาขึ้นอยู่ดี เพราะนั้นผมว่าพวกเนี้ยมันเป็น big cap แล้วมันเล่นง่ายอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่ารอบที่ลงมาใหญ่ๆเนี่ยผมว่ามันจบแล้วแหละนะครับจาก bottom โซนนั้นนะครับรวมไปถึงปตท ที่คิดว่าอืดๆเนี่ยนะครับแต่ถ้ามองจริงๆเนี่ยมันเหมือนกับ break downtrend ที่แบบใหญ่มากๆในรอบเกือบสิบ
อืม
กว่าปี เพราะนั้นผมว่า Big Cap บ้านเราเนี่ยก็น่าสนใจอยู่นะครับเพราะนั้นผมว่ามันก็เป็นหุ้นที่ปลอดภัยและนักลงทุนรู้จักกันอยู่แล้วครับผม
ครับ
ครับผมครับแต่ทีนี้หุ้นปันผลสูงอะนะครับผมมีมุมมองอย่างไรบ้างครับ
อืม
ผมละ
ครับ
ครับก็จริงๆถ้ามองในเรื่องของปันผลเนี่ย บ้านเราอาจจะไม่เยอะนะครับแต่มันมีข้อดีตรงที่รอบนี้เนี่ยกลุ่มแบงค์นะครับประกาศจ่ายปันผลและสัดส่วนสูงขึ้นนะครับเราเลยเห็น KBank SCB เนี่ยวิ่งขึ้นไปประกอบกับดอกเบี้ยลดลงพอดีเพราะนั้นมันเลยเหมือนกับว่าโอกาสรอบนี้เนี่ยถ้าดอกเบี้ยมีโอกาสลงอีกสมมตินะครับ สองครั้งห้าสิบสตางค์ลงไปเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอ้เงินตรงนี้แหละผมว่ามันจะวิ่งเข้ามาซื้อในตัวของหุ้นแล้วมันท่าง่ายก็คือหุ้นแบงค์เนี่ยแหละครับ
หุ้นกลุ่มเด่น หุ้นปังนะครับในมุมมอง ซี จี เอส เนี่ยมีกลุ่มไหนตัวไหนยังไงบ้างครับ
ครับ คือถ้าส่วนตัวผมนะครับรอบ ที่กำลังจะย่อหรือว่าหุ้นที่จะเก็บนะครับใน step ที่แบบถอยลงมาสัก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ หรือ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยนะครับ เอ่อผมชอบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับเพราะว่าน่าจะเป็น
อืม
speed ที่ไวนะครับอ่านะครับเพราะว่าอย่าง HANA หรือว่า เค ซี อี ก็ดีเนี่ยนะครับไอ้สองตัวนี้เนี่ยนะครับราคาที่เห็นสำหรับการไล่ขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยมัน break high ใหญ่ๆได้แล้วก็ข้ามไอ้อะไรนะเส้นสองร้อยวันนะครับทีนี้ถ้าให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ
อืม
ก็ HANA นะครับผมว่ามันมีเบาะรองรับที่ดีก็คือเรื่องของตัวเงินสดในมือนะครับที่ใหญ่มากๆนะครับถ้าเทียบกันสองตัวแต่ว่าความเซ็กซี่เนี่ยมันจะไปอยู่ที่ เค ซี อี นะครับเพราะว่าด้วยจังหวะแล้วก็ด้วยการเล่นเขาเนี่ยนะครับ เค ซี อี ก็ดูดีกว่าถ้าเทียบกับ HANA เพราะนั้นก็เลือกตัวใดตัวหนึ่งแล้วกันถ้าชอบนะครับ